แถวอาเทล่าล่ะ บอกให้ผมยิงไม่เลี้ยงเลยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
คนติดคุกคนติดคุกโอ้ยคนติดคุก <laughs> เอาน้ำไหม
พี่เอ๋ผมมีบ้านผม
ขอน้ำกับอาหารด้วย
เอาน้ำไหม
รวยอ่ะ
ครับผมจะตายแล้ว
เอาน้ำไหมเดี๋ยวกิฟให้
ขอฝากผมเลยพี่เอ๋
Godfather นี่คุ้นๆเว้ย
เอาน้ำเอาน้ำ
Godfather นี่คุ้นๆ
ผมทำอะไรผิดผมโดนเป็นแพะรับบาปครับ
Godfather นี่ไอ้แบงค์ใช่ป่ะ
ผมปวดขี้เดี๋ยวมา
โอ้ยทีมเรา
โชคจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดคุกอ่ะ
ได้ป่ะ
เดี๋ยวได้ตายเหมือนผมอ่ะ
โอ้ยตายตายตาย
ที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน
ใช่
ไม่แหกคุกเหรอ
อัดตูดอัดตูด ยิงเขาทิ้งได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอากล้องมาไหมเนี่ย เอามาส่องดูคนติดคุก
กล้องอะไรอ่ะ ไม่มีกล้อง
ดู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 เป็นตัวอย่างดูเป็นตัวอย่าง
อะไร
อัดตูดกันตายในคุกเหรอ
อืม เด็กกระโปงไง
โอ้ยช่วย ช่วยไม่ได้เลยติดคุกอ่ะช่วยไม่ได้เลย
นี่ไง
<laughs> มีมีอะไรจะสั่งเสียไหมครับ มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ไม่แก๊งมันบั๊ก
มีมีอะไรจะสั่งเสียไหมจะไปแล้วเดี๋ยวจะ
แคทจะมาก็บอกนะ
เดี๋ยวจะฝากถึงลูกเมียให้ Godfather กับใคร
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าตำรวจโอ้ยเวน